แป๊บนึงครับเผ็ด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสุคนนะครับเด้อพ้อกันครับมื้อนี้กับครูเอพาซิมครับสิพาพี่พาน้องมาซิมกุ้งสดๆครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมีน้ำจิ้มอยู่2แบบคือน้ำจิ้ม ซีฟู้ดธรรมดาซื้อครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำปลาร้านะครับมี2แบบไปเลือก มาเอาหลายกะหิวแล้วครับ ใช้เวลาเตรียมด่วนเติบกันซิแล้ว มานะครับมาแซ่บๆน้ำกันครับสุขุสุขคนนะครับเด้อมาเด้อครับ จิ้มสุพีสุน้องเบิ่งกัน อันนี้ถ้วยแดงเป็นน้ำจิ้มนี่น้ำปลาร้าซีฟู้ดนะครับ น้ำมันแข็ง น้ำมันเหลวพอตัวนี้ เด็ดขนาด นี่ผักอยู่ครับแต่ว่าหักผักอยู่ข้างใต้ ครับ นี่ฟ้าวกินจักหน่อยครับพอดีไฟครูเอมีปัญหาครับไฟแบบอ่อน อยากมือจักหน่อยนะครับ เอามือเขานี่เอาละครับมากินต่อครับแก้ปัญหาได้แล้วครับ ไฟมีปัญหานิดนึงมันเลยมืดครับ มาครับ มาคำต่อไป มาครับ แซ่บขนาดครับ จะได้เผ็ดน้ำ ปลายพูดครับมันบอนเข้มข้นไปเลย เราความเผ็ดใส่ได้ โอเคครับ ลาดเลย จิ้มอะไรครับมันซอยมาหูไปเนาะคือครับครับ ครับ ไปแล้ว กินเผ็ดขึ้นบื้อๆที่ไหน จะพาตักกันละ กุ้งสดราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แซ่บ แซ่บขนาดครับ ไปเขาละพักก่อน เดี๋ยว วันนี้ครับ มาครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะ โอ้ยเผ็ดแล้วที่ไหน ไปขอ ขออยากกินน้ำครับ โอ้ สดชื่น มาต่อครับ โอ้เผ็ดอ่ะ เผ็ดปะนอกเวยเนาะ ปากเริ่มแดงแล้ว กินได้ไหมครับ กินที่ที่น้ำเผ็ดครับ น้ำตาเริ่มไหลแล้ว แต่ว่าแสบขนาดครับ พี่เรามากินน้ำเน่เนาะ มาเลยครับ ไหวมากเลย เผ็ดเลยครับ แป๊บนึงครับเผ็ด น้ำตาแตก โอ้ยเผ็ดเส้นในของคัก โอ้ โอ้คือสิบเบิดครับปากแดงละปากแดงแก้ไว้ละ แต่ว่าคักดีครับแซ่บ ถึงใจดีครับ อยู่ทอมนะครับที่นี่นายมันก็ เอาละครับผม เอาไว้ละครับเผ็ดคักหลายแซ่บคัก จะได้ฝากพี่ฝากน้องคลิปนี้ไว้ทำนี้ก่อนนะครับเนาะ สำหรับคลิปกุ้งสดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับ ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเอด้วยครับเด้อผิดพลาดประการใดตั้งใดก็ขออภัยหลายๆครับไว้คลิปหน้าเข้ามาเจอกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ